สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิต ข้อคิดโอกาสแล้วก็โชคลาภมาดูกันได้ในคลิปนี้นะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย เพราะว่าเป็นการพยากรณ์ดวงแบบกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะ โอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ก็ขอให้เลือกเอาสิ่งที่ดีสิ่งที่เหมาะไปเป็นแนวทางของชีวิตนะครับ เอาละครับทีนี้เราจะมาดูกันว่าดวงของท่านแต่ละคนแต่ละวันเกิด จะเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรค แนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์ ดวงวันนี้เป็นอย่างไร การงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่า โชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอาทิตย์นะครับ วันนี้จะมี การเรียนรู้มีผู้ใหญ่มีครูบาอาจารย์ แนะนำแนวทางแล้วท่านก็จะพบทางออก แม้ว่าบางคน อาจจะมีปัญหาเรื่องของความคิดเรื่องของอารมณ์เรื่องของความท้อแท้หมดกำลังใจ ค่อนข้างจะเยอะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับจุดของท่านคือการเปลี่ยนแปลงให้ได้แล้วท่านก็จะมีโอกาสดีขึ้น ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงนะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นเจ็ดถ้วย เรื่องอารมณ์นะครับวันนี้ค่อนข้างที่จะ เข้ามารบกวน จิตใจพอสมควรนะครับไม่ว่าจะคิดอะไรมักจะหาทางออกไม่เจอมีความสับสน วนเวียนอยู่กับเรื่องเดิมๆซ้ำซาก ก็จะทำให้ ตกอยู่ในความรู้สึกไม่แน่นอนกับชีวิตนะครับ บางคนคิดเยอะทั้งวันก็จะมีปัญหาได้นะครับอันนี้เป็นประเด็นของอารมณ์และความคิด ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สอง เป็นราชาถ้วยนะครับนี่ก็เป็นยกระดับขึ้นมานะครับบางคนอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นคนมีการมีงานเป็นหลักฐานมีความมั่นคงในเรื่องของงานและก็รายได้นะครับยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เพียงแต่ว่าวันทีวันนี้นะครับก็อาจจะมีความเหนื่อยความท้อหรือไม่ก็กำลังหมดกำลังใจ นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของความรู้สึกเช่นเดียวกันนะครับก็ต้องหาทางออกจากจุดนี้ให้ได้นะครับอาจจะพักผ่อนสร้างแรงบันดาลใจหรือไม่ก็หา แนวทางชีวิตใหม่ๆที่จะเติมกำลังใจให้กับตัวเองนะครับเพื่อที่จะทำให้ ผ่านพ้นจากปัญหาต่างๆที่กำลังเจออยู่นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามเป็น Hierophant นะครับเป็นพระสังฆราชนี่คือสิ่งที่จะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของชาววันอาทิตย์นะครับ นั่นคือการเรียนรู้การอบรมการพัฒนาจิตใจการสร้างบุญกุศลนะครับบางทีบางคนก็จะ มีกิจกรรมเกี่ยวกับการอบรมตัวเองนะครับ เข้าคอร์สปฏิบัติหรือไม่ก็ เรียนรู้จากครูบาอาจารย์ แล้วก็สร้างบุญสร้างกุศลปฏิบัติธรรมเหล่านี้นะครับก็จะเป็นทาง ที่จะทำให้ท่าน พบกับแสงสว่าง พบกับทางออกในปัญหาบางอย่างแล้วก็ก้าวสู่จุดของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแล้วก็จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับ ต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาส แนวทางแล้วก็โชคลาภสำหรับชาววันอาทิตย์นะครับเป็น หนึ่งเหรียญนะครับโอกาสของ การเงิน โชคลาภมีแนวโน้มที่จะได้รับนะครับเส้นทางการเงินจะ ดีขึ้นใครที่รอเงินนะครับก็มีโอกาสนะครับถึงจะไม่เยอะไม่มากแต่ว่าสภาพการเงินก็จะดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวัน อาทิตย์นะครับวันนี้ดวงของคนที่อาจจะมีปัญหาเรื่องของความคิดสับสนวนเวียนเหนื่อยหน่ายท้อแท้เหมือนจะหมดกำลังใจนะครับแต่ว่าท่านก็จะมีโอกาสดีในการที่จะพบการเปลี่ยนแปลงพบทางออกมีผู้ใหญ่มีครูบาอาจารย์ชี้แนะแนวทางบอกอะไรที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับหรือไม่บางคนก็จะมีเส้นทางของการปฏิบัติ มากขึ้นนะครับพัฒนาจิตใจสร้างบุญสร้างกุศลและก็จะพบแสงสว่างเข้ามาด้วยก็จะทำให้เกิดแนวทางชีวิตที่ดีขึ้นนะครับท่านก็จะผ่านอุปสรรคได้เส้นทางของการเงินก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับแม้ว่าความรักอาจจะยังไม่ลงตัวนะครับบางคนก็รอคอยความรักบางคนสับสนในเรื่องของความรักนะครับแต่อย่างไรก็ตามโอกาสที่ดีคือโชคลาภการเงินจะเริ่มดีขึ้นนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันจันทร์นะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรค แนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันจันทร์นะครับวันนี้ ยังมีปัญหานะครับปัญหาของความขัดแย้งปัญหาของความรักที่ยังไม่ลงตัวอาจจะเกิด อะไรที่มันไม่แน่นอนเกิดขึ้นมาได้นะครับมีกิจกรรมมีการเจอคนจำนวนมากๆต้องระมัดระวังในส่วนนี้อาจจะมีผลที่ดีอยู่ส่วนหนึ่งผลที่ไม่ดีอีกหลายส่วนต้องรอบคอบนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์นะครับจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นสามดาบนี่เป็นเรื่องที่ ควรระวังปัญหาความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับวันนี้อาจจะเกิดขึ้นได้อารมณ์อ่อนไหวอารมณ์เปราะบางใจร้อนโมโหง่ายไม่ว่าตัวท่านเองหรือไม่ก็คู่สนทนาคู่ที่ท่านไปพบปะหรือว่าการที่จะตกลงพูดคุยกันก็อาจจะมี จุดของการเปลี่ยนแปลงเรื่องอารมณ์ค่อนข้างจะรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องชาววันจันทร์วันนี้ต้องสงบนะครับจิตใจต้องเยือกเย็นมีสติและก็อย่าใจร้อนนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองเป็นเลเวอร์นะครับประเด็นความรักกับการทุ่มเทเพื่อความรักนะครับวันนี้ชาววันจันทร์อาจจะให้ค่าความรักมากเป็นพิเศษ คือชอบรักแล้วก็จะทุ่มเทเพื่อสิ่งที่ตัวเองชอบหรือว่าคนที่ ตัวท่านรักมากเป็นพิเศษนะครับผลลัพธ์ผลที่ตอบกลับคืนมาอาจจะเป็นอย่างไรบางทีไม่สนใจ ขอให้ได้ทำบางทีความรักก็ผิดเพี้ยนได้หรือไม่ก็ให้ค่าที่มันไม่ลงตัวก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามเป็นเก้าถ้วย เก้าถ้วยคือการที่ชาววันจันทร์นะครับอาจจะพบเจอคนจำนวนมากด้วยทำงานร่วมกับคนจำนวนมากขึ้นหรือไม่ก็จะมีงาน ที่พบปะกันสังสรรค์ มากขึ้นเป็นพิเศษด้วยนะครับในส่วนที่ดีได้งานได้เงินทำสัญญาการงานมีการเงินเข้า แต่อย่างไรก็ตามผลเสียก็อาจจะมีข้อผิดพลาดได้ อาจจะมีบางงานหรือว่าบางคนที่เจตนาไม่ดีทำให้ท่านเกิดความเสียหายได้ทั้งเรื่องของการงานหรือเรื่องของการเงินนะครับเพราะฉะนั้นต้องรอบคอบต้องระวังนะครับการที่ท่านมีความรักก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่กำลังคิดจะรักใครก็อาจจะยังไม่ลงตัวนะครับมีความลังเลมีการตัดสินใจไม่แน่นอนหรือไม่ก็อาจอยู่ในช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับความรักอยู่ด้วยสุขภาพก็ต้องระวังนะครับถ้าเข้าไปในงานสังสรรค์ อะไรที่มันมากเกินขอบเขตก็อาจจะมีปัญหากระทบถึงสุขภาพได้นะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็ โชคลาภสำหรับชาววันจันทร์นะครับเป็นอัศวินไม้เท้านะครับโอกาสอยู่ที่การเดินทางการเดินหน้า มีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับท่านอาจจะได้งานใหม่ท่านอาจจะเปลี่ยนแปลงการงานหรือไม่ก็มีโชคอยู่ทางไกลนะครับสิ่งดีๆจะมาจากทางไกลนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าดวงอาจจะมีทั้งส่วนที่ดีและก็ส่วนที่มีผลเสียควบคู่กันไปด้วยนะครับอารมณ์จิตใจอาจจะร้อนไปนิดนึงนะครับอาจจะทำให้เกิดเรื่องของข้อพิพาทเรื่องของความไม่เข้าใจการทะเลาะวิวาทได้ง่ายนะครับความรักก็ยังไม่ลงตัวแม้ว่าท่านจะได้ทุ่มเทเพื่อความรักแบบเต็มที่แต่ว่าผลอาจจะไม่เหมือนที่คิดก็เป็นไปได้นะครับระมัดระวังปัญหาสุขภาพถ้าเข้าไปร่วมงานที่มีคนจำนวนมากงานสังสรรค์พบปะคนจำนวนมากนะครับก็ต้องระวังด้วยการทำสัญญาการเจรจาการตกลงเอกสารต้องรอบคอบนะครับวันนี้โชคมาจากแดนไกลนะครับอาจจะมีการเดินทางไปทำงานที่ใหม่หรือว่าสร้างบรรยากาศใหม่ให้กับตัวเองนะครับ ต่อมาครับเป็นดวงชาววันอังคารนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคาร ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอังคารนะครับวันนี้ท่านจะผ่าน ผ่านสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็เริ่มต้นมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับมีงานมีเงินมีการเดินหน้าต่อไปสู่อนาคตที่ดีขึ้นหรือไม่ก็จะเริ่มต้นสร้างโอกาสให้กับตัวเองได้ดีขึ้นส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นสี่ถ้วยมาเรื่องอารมณ์กันก่อนนิดหนึ่งนะครับอารมณ์หงุดหงิดง่ายวันนี้นะครับอะไรมากระทบจิตใจนิดหน่อยก็จะมีผลนะครับไม่พอใจมีความเครียดมีความโกรธมีความทุกข์มีความกังวลเข้ามาได้ง่ายนะครับบางเรื่องบางอย่างอาจจะดีแต่ว่ามองไม่เห็นนะครับเป็นที่อารมณ์มากกว่านะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองเป็นสิบถ้วยนะครับการงานดีขึ้น มีความสำเร็จอยู่ในเกณฑ์ที่ดีไม่ว่างานประจำหรือว่างานส่วนตัวอาชีพอิสระนะครับงานเดิมก็เดินหน้าต่อไปได้งานใหม่ก็มีเข้ามานะครับและก็การเงินดีขึ้นมีรายรับที่น่าพอใจแล้วความรักก็จะดีสมหวังนะครับและนอกจากนี้ยังมี งานนะครับงานฉลองงานเลี้ยงที่มีคนเข้ามาร่วม กันจำนวนมากๆด้วยนะครับนั่นคือความสำเร็จในเรื่องของบทบาทหน้าที่การงานผลลัพธ์กำไรและความรักด้วยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามเป็น ชาริออตนะครับเส้นทางดวงชาววันอังคารเริ่มเดินหน้านะครับเดินหน้าต่อไปบางคนก็มีการเดินทางออก ต่างจังหวัด บางคนก็ไปต่างประเทศบางคนก็ไปอบรมศึกษาเรียนต่อเพิ่มเติมแล้วก็เปลี่ยนแปลงที่ทำงานหรือไม่ก็ได้งานใหม่นั่นคือเป็นการสร้างอนาคตตัวเองนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาส แนวทางแล้วก็โชคลาภสำหรับชาววันอังคารนะครับเป็นสี่ไม้เท้านะครับโอกาสดีนะครับทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักการเริ่มต้นสิ่งที่เราคอยจะได้นะครับไม่ว่าจะเป็นงานรองานได้งานรอเงินมีโอกาสได้เงินด้วยนะครับแล้วก็ความรักก็จะเกิดขึ้นแล้วก็มีบรรยากาศใหม่ๆเข้ามานะครับรวมทั้งโชคลาภหรือว่าสิ่งที่ดีๆด้วยครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้ดวงของคนมีโอกาสดีนะครับในการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองก้าวสู่ความมั่นคงทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับมีงานเลี้ยงมีงานฉลองไม่ว่าเป็นการเลี้ยงต้อนรับเลี้ยงส่งหรือว่ามีงาน ฉลองในความสำเร็จอะไรบางอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องการเงินหรือว่าความรักนะครับกิจกรรมดีๆเกิดขึ้นบางคนก็จะเดินทางไกลๆไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศศึกษาเรียนต่อเพิ่มเติมสร้างงานสร้างอาชีพโดดเด่นขึ้นมาด้วยนะครับสิ่งที่รอมีโอกาสจะได้รับทั้งการงานการเงินความรักและก็โชคลาภสิ่งดีๆครับ ต่อมาครับเป็นดวงชาววันพุธนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธดวงวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสเป็นอย่างไรนะครับมาดูกันได้เลยครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้นะครับมีความเข้าใจ ในการสื่อสารที่ดีขึ้นนะครับไม่ว่าการติดต่อเรื่องของการงานการค้าขาย หรือว่าการเจรจาธุรกิจต่างๆนะครับก็ดีขึ้นมีงานใหม่งานใหญ่งานสำคัญสำคัญเข้ามาด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับยังมีเรื่องที่อาจจะเป็นปัญหาต้องระวังอยู่นะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือสองถ้วยบรรยากาศของความเข้าใจความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันการเรียนรู้การพัฒนาด้านอารมณ์นะครับวันนี้ดีขึ้นนะครับบางคนก็เริ่มต้น ในการเจรจาแบบเข้าใจการติดต่อการค้าขายทำธุรกิจต่างๆก็จะประสบผลสำเร็จนะครับและก็เรื่องของพัฒนาความรักก็จะตามมาได้สำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นสร้างความรักนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็นห้าเหรียญเรื่องของการเงินรายจ่ายยังเยอะนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ควรจะ ระมัดระวังเรื่องของการเงินนะครับเพราะว่าจู่ๆท่านก็จะมีรายจ่ายเกิดขึ้นมาแบบไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้นะครับประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามเป็นเจ็ดดาบนะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่อาจจะมีปัญหาจากคนนะครับคือคนบางคนไม่ได้มาดีเหมือนที่ท่านคิดนะครับอาจจะมาสร้างความสับสนสร้างความวุ่นวายสร้างความเสียหายให้กับท่านได้ต้องรอบคอบต้องระวังนะครับ ประการต่อมา มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับชาววันพุธนะครับเป็นสิบไม้เท้าโอกาสอยู่ที่งานนะครับงานก็จะเด่นขึ้นไม่ว่างานประจำหรือว่างานส่วนตัวนะครับงานใหญ่งานสำคัญสำคัญกำลังจะเกิดขึ้นนั่นก็คือลงมือทำอาจจะเหนื่อยแต่ว่าผลลัพธ์น่าพอใจครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้ดวงดีในเรื่องของการงานมีโอกาสที่ดีขึ้นนะครับไม่ว่างานเก่างานใหม่ได้งานสำคัญสำคัญเข้ามานะครับแล้วก็ความเข้าใจก็จะดีขึ้นในการสื่อสารต่างๆนะครับสร้างงานสร้างอาชีพได้การเงินยังต้องระวังอาจจะมีรายจ่ายเกิดขึ้นมานะครับส่วนเรื่องที่จะต้องระวังเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือว่า คนบางคนอาจจะมาสร้างความเสียหายให้กับท่านได้ต้องรอบคอบต้องระวังนะครับ ต่อมาครับเป็นดวงชาววันพฤหัสบดี พี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสเป็นอย่างไรมาดูกันครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้การเงินดีขึ้น โชคลาภมีได้รับเงินตลอดนะครับแต่ว่าตัวแปรตัวแทรกตัวปัญหาเยอะนะครับวันนี้ต้องระวัง ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นเดวิลนะครับเดวิลคืออุปสรรค อุปสรรค แบบนี้จะแทรกอยู่ใน ทุกจุด นะครับในรูปแบบการดำเนินชีวิตวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน งานก็ดีงานทำท่าจะเยอะงานมากขึ้นนะครับงานเข้าไม่ว่างานเก่างานใหม่คือมีงานตลอดนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีบางคนมีบางงาน ที่มีอะไรปิดบังมีเรื่องเสียหายในภายหลังหรือว่ามีผลกระทบต้องรอบคอบในการรับงานทำงานดูแลดีๆนะครับการเงินก็เช่นเดียวกันนะครับท่านมีโอกาสที่ดีในเรื่องของรายได้แต่ว่าอาจจะมีบางจุดเป็นปัญหาบางคนทำให้เกิดความเสียหายในเรื่องของการเงินก็ต้องระวังเช่นเดียวกันนะครับส่วนประเด็นความรักวันนี้อาจจะมี ตัวแปรมีคนเข้ามาแทรกแซงหรือไม่ก็อาจจะมีการปกปิดข้อมูลเกี่ยวกับความรักกันนะครับไม่ว่าจากฝ่ายใดนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ควรตรวจสอบความระมัดระวังเช่นเดียวกันนะครับสุขภาพยังต้องดูแลวันนี้นะครับเป็นเรื่องที่อาจจะมีตัวแปรอยู่หลายๆจุดก็ต้องระวังนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็นสามเหรียญนะครับนี่เรื่องของโอกาส โอกาสดีในเรื่องของการเงินนะครับมีเงินเข้ามาตลอดงานจ็อบงานฟรีแลนซ์เด่นมากนะครับมีงานเข้ามีการลงทุนน้อยแต่ว่าได้ผลลัพธ์ที่ดีมีดวงพิเศษพิเศษในการที่ชาววันพฤหัสบดีรู้ว่าจะทำอย่างไรจึงจะมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงินด้วยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นสี่เหรียญนี่ก็เรื่องของการดูแลเงินนะครับ คือมีเงินเข้ารับเงินนะครับก็ต้องจัดการบริหารดีๆดูแลด้วยความรอบคอบว่าจะทำอย่างไรนะครับเพราะว่าตัวแปรในเรื่องของการเงินยังมีนะครับอาจจะเกิดความเสียหายได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องชาววันพฤหัสบดีนะครับก็ต้องดูแลเงินของท่านดีๆนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับเป็นอัศวิน เหรียญนะครับมีเงินก้อนเข้ามาด้วยโชคลาภที่รอมีโอกาสจะได้รับนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดใน วันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ดวงของการเงินเด่นมากๆนะครับมีโอกาสรับเงินหลายจุดหลายทางเงินเข้ารัวๆแต่ว่าตัวแปรของการเงินก็เยอะเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าท่านจะรับเงินมาอย่างไรก็ต้องบริหารจัดการด้วยความรอบคอบเพราะว่าบางทีอาจจะมีใครบางคนมีเจตนาไม่ดีทำให้ท่านเสียทรัพย์ได้ง่ายนะครับวันนี้งานดีทั้งเรื่องของงานจ็อบงานฟรีแลนซ์แต่ก็อาจจะมีจุดที่จะต้องระวังเช่นเดียวกันต้องรอบคอบนะครับในการดูแลงานนะครับอาจจะมีใครบางคนมีเจตนาที่ทำให้ท่านเสียโอกาสทางด้านของการงานหรือไม่ก็ปิดบังข้อมูลบางอย่างทำให้ท่านรู้สึกว่าเป็นฝ่ายถูกกระทำก็เป็นไปได้นะครับสุขภาพยังต้องดูแลและความรักก็อาจจะยังไม่ลงตัวนะครับวันนี้ โชคดีในเรื่องของการงานและการเงินก็ต้องระวังทุกจุดอาจจะมีตัวแปรมีตัวแทรกทำให้เกิดความรู้สึกที่ไม่ดีหรือว่าเกิดความเสียหายนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีครับ ต่อมาครับเป็นดวงชาววันศุกร์นะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงิน ความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับวันนี้นะครับมีโอกาสดีในการที่จะก้าวก้าวพ้นจากปัญหานะครับหรือไม่ก็เจออุปสรรคมาก่อนหน้านี้วันนี้ก็ เปลี่ยนแปลงได้นะครับเดินหน้าต่อไปสู่ความสำเร็จสู่สิ่งดีๆกว่าเดิมนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงนะครับจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือแปดถ้วยนะครับแปดถ้วยคือ แนวทางชีวิต ก้าวพ้นจากปัญหานะครับบางคนก็อาจจะเจอปัญหาการงานบางคนเจอปัญหาการเงินนะครับบางคนมีความรักไม่ลงตัวไม่สมหวังวันนี้นะครับดีขึ้นนะครับเปลี่ยนแปลงพลิกชีวิตหรือว่าก้าวเดินต่อไปได้นะครับการงานที่เคยมีอุปสรรคก็จะเริ่มดีขึ้นบางคนได้งานใหม่บางคนเปลี่ยนแปลงงานบางคนเดิน ทางนะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงที่ทำงานด้วยก็จะมีบรรยากาศใหม่ๆเข้ามาเปลี่ยนแปลงตัวเองได้การเงินก็แก้ไขปัญหาของการเงินได้มีโอกาสดีๆเข้ามามีความรู้สึกพอใจกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงนะครับรวมทั้งความรักด้วยที่มีปัญหานะครับก็จะพบกับเส้นทางออกที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับคนอกหักก็จะมีคนเข้าใจนะครับมีคนรักเข้ามาในช่วงนี้ด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองเป็น หนึ่งถ้วยนะครับเป็นบรรยากาศของอารมณ์ความรู้สึกที่จะดีขึ้นนะครับคือบางคนที่เจอปัญหามานานๆวันนี้ก็มีการคลี่คลายแล้วบรรยากาศใหม่ๆความรู้สึกอารมณ์จิตใจมันเบิกบานแจ่มใสขึ้นนะครับนี่คือสิ่งที่จะตามมาหลังจากที่ท่านแก้ไขปัญหาได้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นราชินี ถ้วยนะครับนี่ก็เป็นบทบาทของ งานเงิน ที่มีความสมบูรณ์นะครับโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีชาววันศุกร์นะครับมีงานเด่นทั้งงานประจำงานส่วนตัวแล้วก็มีโอกาสดีในเรื่องของทรัพย์สินรายได้ต่างๆนะครับแต่ว่าท่านกำลังรอความรักรอคนรักรอสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นนะครับก็ต้องย้อนกลับไปฟังคำพยากรณ์ทีแรกนะครับว่าท่านจะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ไม่ดีไปสู่จุดที่ดีได้ครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับชาววันศุกร์นะครับเป็นราชินีเหรียญนะครับโอกาสดีเยี่ยมเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ไม่ดีให้กลับมาสู่จุดที่ดีได้ทั้งการงานการเงินความรักความมั่นคงความร่ำรวยและก็จะดีขึ้นมีโอกาสได้รับโชคใหญ่นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์ครับวันนี้ดวงของคนที่มีโอกาสที่ดีในการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองก้าวพ้นจากปัญหาไม่ว่าปัญหาการงานการเงินความรักสุขภาพสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายนะครับก็จะคลี่คลายแล้วก็เริ่มต้น สร้างอะไรใหม่ๆได้ดีขึ้นนะครับท่านจะประสบผลสำเร็จในวิถีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับงานดีขึ้นและก็แก้ไขปัญหาของการเงินได้รับเงินจำนวนมากเข้ามาความรักดีขึ้นคนที่รอคอยความรักก็จะสมหวังและโชคลาภโอกาสรับเงินก้อนใหญ่ มีชีวิตที่มีความสมบูรณ์มั่นคงขึ้นกว่าเดิมนะครับ ต่อมาครับเป็นดวงชาววันเสาร์ พี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรค แนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับวันนี้ก็จะมีทั้งจุดที่เด่นจุดของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแล้วก็อาจจะมีปัญหายังมีอยู่นะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นสิบดาบนะครับสิบดาบคือปัญหาสุขภาพความเครียดความกังวลความทุกข์ยังมีนะครับต้องดูแลต้องระมัดระวังในจุดนี้นะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็นเก้าไม้เท้างานเยอะนะครับวันนี้อาจจะมีงานใหม่เข้ามาด้วยบางคนนะครับแทนที่จะเป็นวันหยุดแต่ว่าอาจจะรับงานเข้ามาทำอย่าลืมนะครับต้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามเป็นสิบ เหรียญนะครับสิบเหรียญคือโอกาสที่ดีขึ้นนะครับงานก็จะเดินหน้าต่อไปได้นะครับการเจรจาการทำสัญญาข้อตกลงใหม่ๆเกิดขึ้นได้การบริหารงานก็จะเพิ่มศักยภาพมากขึ้นนะครับและมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงินนะครับมีแนวโน้มจะได้รับเงินเข้ามาดูแลจัดสรรบริหารใช้จ่ายนะครับความรักก็เข้าใจสำหรับคนที่มีครอบครัวมีลูกหลานบริวารนะครับก็จะเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ ประการต่อมา มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภนะครับเป็นสองเหรียญนะครับเรื่องของการบริหารการเงินมีความสำคัญมากกว่านะครับแม้ว่าท่านจะมีรายรับรายได้อย่างไรก็ตามนะครับอาจจะมีทั้งรายจ่ายรออยู่ด้วยต้องจัดการจัดสรรบริหารดีๆนะครับโอกาสของการเงินเข้าแต่ว่ามันก็มีทางออกเยอะเหมือนกันนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวัน เสาร์นะครับวันนี้งานเยอะนะครับอาจจะเป็นวันหยุดที่มีความวุ่นวายอยู่พอสมควรนะครับท่านต้องบริหารงานบริหารเงินนะครับมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงินเข้าและก็มีรายจ่ายออกไปจำนวนมากๆเช่นเดียวกันนะครับก็ดูแลในส่วนนี้ความรักเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วก็อย่าลืมนะครับวันนี้ก็ต้องระมัดระวังดูแลเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือโชคลาภโอกาสต่างๆนะครับก็เป็นการพยากรณ์ดวงแบบกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะพี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับลาไปก่อนขอให้ทุกท่านจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสุขมีความสมหวังมีความมั่นคงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันนะครับสวัสดีครับ